วันนี้มื้อดึกนะคะ เราก็กินกันที่บ้านพี่ฟอร์ดนะจ๊ะวันนี้ค่ะนี่ค่ะ สมาคมแม่บ้านคน อวดสามีแห่งประเทศไทยค่ะเธอ นี่ค่ะ คุณเดือนนะคะ คุณปุ๊กแล้วก็พี่ฟอร์ดนะจ๊ะเธอ ทุกคนก็แบบว่ารวมตัวกันกว่าจะได้เจอกันก็ต้องใช้เวลานาน แต่นี่เธอมากินข้าวกันอร่อยมาก เธอต่างคนต่างเอาอาหารมากันนะคะ นี่เธอดูสิมีอาหารต่างคนต่างเอามา เยอะแยะไปหมดเลย เธออาหารน่ากินหมดเลย เธอดูสิสลัดนี่พี่ฟอร์ดก็ทำเองนะทำให้กิน แล้วก็มีแบบว่าอาหารต่างๆ นานานะคะ เธอมาให้เพื่อนๆได้กินกันเธอนะคุณเดือนเขาก็แบบว่า นะคะ คุณปุ๊กนะคะ คุณฟอร์ดนะคะ ผู้ซึ่งไม่ค่อยสนใจแล้ว ตอนนี้คุณฟอร์ดหิวแล้วค่ะนี่ค่ะ มีขาหมูคุณ แล้วก็นี่ค่ะ ไก่ย่างนะพี่ฟอร์ดเขาก็แบบว่าจัดเต็มแล้วนี่สลัดนะคะ คุณดูสิคะ แล้วก็นี่ค่ะคุณนี่ ซูชินะคะคุณแล้วก็มีซูชิแล้วก็นี่ค่ะ คุณปุ๊กก็เอาอันนี้มานะคะ เธอกุ้ยช่ายส่วนดิฉันก็เอานี่ค่ะขาหมูมานะคะ เธออร่อยมากมื้อนี้สนุกและอร่อยแล้วเมาส์กันเพลินนะจ๊ะเจอกันค่ะบ๊ายบาย